ในช่วงเวลาหนึ่ง กรุงพนมเปญของกัมพูชาเคยเป็นเมืองที่สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยและทันสมัย จนกระทั่งได้ฉายาว่าไข่มุกแห่งเอเชีย ปี 1975 ถึงปี 1979 เกือบ 4 ปี ภายใต้เงื้อมืออำมหิตของเขมรแดง พรากชีวิตชาวกัมพูชาไปเกือบครึ่งประเทศทำลายบ้านเมืองจนยับเยินสุดจะบรรยาย สิ้นสุดยุคเขมรแดง วันนี้กัมพูชากำลังก้าวสู่การพัฒนาในด้านต่างๆ เศรษฐกิจเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา นอกจากอุตสาหกรรมเสื้อผ้าและสิ่งทอ ภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวที่เป็นหลักสำคัญแล้ว ภาคการก่อสร้างและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เติบโตอย่างก้าวกระโดด กรุงพนมเปญกำลังคึกคักไปด้วยตึกสูงและสิ่งก่อสร้าง เส้นขอบฟ้าของกรุงพนมเปญเต็มไปด้วยเครน ในระยะเวลาไม่กี่ปี เมืองริมแม่น้ำสี่สายแห่งนี้เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างรวดเร็วผิดหูผิดตา ที่ถนนเลียบแม่น้ำ ยอดแหลมสีทองของสิ่งก่อสร้างรูปแบบศิลปะเขมรถูกล้อมรอบด้วยตึกสูงทันสมัย อาคารสูงมากมายผุดขึ้นทั่วเมือง ที่อยู่ระหว่างกำลังก่อสร้าง ทั้งโรงแรม คอนโดมิเนียม ศูนย์การค้า อาคารสำนักงานและอื่นๆ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในกัมพูชากำลังเฟื่องฟูสุดๆ สองข้างทางมีแต่ตึกที่กำลังก่อสร้างและป้ายโฆษณาเรียงราย
Because of the investors see big opportunity in Cambodia, so that's why they come increasing every year like that. Even we compare from 2018 and 3 months 2019 is like 200% increasing. It keep coming. So that's why to build is not far, because demand is there, but we need time to build.
ยิ่งเมื่อรัฐบาลมีการแก้ไขกฎหมายให้ชาวต่างชาติสามารถถือครองกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมได้ ก็ยิ่งกระตุ้นให้มีการลงทุนมากขึ้น 5 ปีก่อนพนมเปญมีจำนวนอพาร์ตเมนต์หรูอยู่ 2,000 ยูนิต คาดการณ์กันว่าปีหน้าจะมีจำนวนมากถึง 30,000 ยูนิต นี่คือหนึ่งในโครงการคอนโดมิเนียมหรูในพนมเปญ พนักงานดูกระตือรือร้น ต้อนรับด้วยรอยยิ้มกับภาษาอังกฤษและภาษาจีนที่คล่องแคล่ว
And here is the smaller, is the studio. And
How many square meter?
we have 48 to 59 square meter for the studio. Because this one room we have 9 units for this room.
Only 9 unit.
For this room, one floor. Because
Ah, okay.
one floor we have 25 units.
I see.
Yes.
So how much is it for one bedroom?
For one bedroom is the 100,000 for the one bedroom.
For 48 square meter.
Yes.
ก้าวเท้าเข้ามาในห้องตัวอย่าง อุณหภูมิปรับไว้เย็นฉ่ำผิดกับอุณหภูมิด้านนอก ภายในตกแต่งในแนวโมเดิร์น พื้นที่ใช้สอยถูกจัดวางอย่างลงตัว ห้องน้ำห้องครัวกระทัดรัด ส่วนรับประทานอาหารนั่งเล่นและเตียงนอน คอนโดมิเนียมทั่วกรุงพนมเปญมีทั้งห้องขนาดเล็กแบบสตูดิโอ ห้องขนาดกลางประมาณ 80 ตารางเมตร ซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุด และห้องชุดขนาดใหญ่เนื้อที่เป็น100 ตารางเมตร ราคากลางของการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 60,000 ถึง 80,000 บาทต่อตารางเมตร เศรษฐกิจของกัมพูชาที่เติบโตอย่างต่อเนื่องทำให้รายได้เฉลี่ยของคนเพิ่มสูงขึ้นตาม เมื่อปี 2009 หรือ 10 ปีที่แล้ว รายได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ 457 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 15,000 บาทต่อปี มาถึงปี 2017 รายได้เฉลี่ยต่อหัวขยับสูงมาอยู่ที่ 1,376 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 44,000 บาท รายได้เฉลี่ยที่เพิ่ม 3 เท่าในช่วงไม่ถึง 10 ปี แต่ถึงกระนั้นชาวกัมพูชาน้อยคนก็มีโอกาสครอบครองบ้านแบบนี้ ในบรรดาประชากรกว่า 15 ล้านคน กว่า75% อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน มีชนชั้นกลางประมาณ20%ที่เหลือ5% อยู่บนส่วนยอดสุดของสังคม 3 ปีก่อน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ตามมาด้วยข้อตกลงทวิภาคี 31 ฉบับ เงินช่วยเหลือ เงินให้กู้ยืม และยกหนี้บางส่วนให้ หลังจากนั้นเส้นกราฟของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่นี่ก็ขยับขึ้นพรวดพราด มีโครงการใหม่ๆเปิดตัวแทบทุกวัน ห้องชุดใหม่เอี่ยมที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงามนี้ มีไว้สำหรับลูกค้าส่วนน้อยในกัมพูชาและชาวต่างชาติ ที่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นชาวจีนจำนวนไม่น้อยกว้านซื้อไว้ขายต่อ เนื่องจากมองเห็นโอกาสในการลงทุนต่อยอดและทำกำไร กรุงพนมเปญมีประชากรอาศัยอยู่ราว 2,500,000 คน ผ่านไปมาทั่วเมืองอาจจะเห็นอาคารกำลังก่อสร้างมากมาย แต่ที่พักอาศัยเหล่านั้นเน้นขายให้กับชาวต่างชาติหรือชาวกัมพูชาที่มีรายได้สูงและกลางค่อนไปทางสูง ไม่นับรวมคนเร่ร่อนที่อาศัยตามข้างถนนที่มีราว 150,000 คน คนฐานะปานกลางค่อนข้างต่ำและคนยากจนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของเมืองอาศัยอยู่ตามแฟลตเก่าๆบ้านเช่าโทรมๆและเพิงตามชุมชนแออัดกว่า 500 ชุมชนทั่วเมือง บางส่วนเลือกมาอยู่ที่นี่ในสุสาน บ้านเรือนโยเยที่ถูกประกอบขึ้นจากสารพันวัสดุเท่าที่หาได้แทรกตัวอยู่กับหลุมศพ เมียยาบุญเน็ตกินอยู่หลับนอนข้างๆคนตายมา2 เดือนแล้ว ก่อนหน้านี้เขาเคยเช่าบ้านอยู่ด้วยราคา
អត់មាន លុយទិញផ្ទះ ល្វែង គេ
70 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน
ហើយ យើង ដុំដុំចឹងទៅគេ ចេះលក់ឲ្យ
นับว่าเป็นราคาที่แพงมากสำหรับคนหาเช้ากินค่ำ นอกจากจะแพงแล้วยังหาความแน่นอนไม่ได้ เมียยาจึงมีความฝันว่าอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง แต่เงินทองที่มีไม่อาจทำความฝันให้เป็นจริงได้ สุดท้ายเมียได้ญาติพี่น้องหลายคนช่วยสมทบทุนได้1 ก้อนและหาซื้อที่ดินผืนเล็กๆได้ในที่สุด เป็นที่ดินผืนเล็กที่รายล้อมไปด้วยหลุมฝังศพ ลุงเมียซื้อที่ดินผืนนี้ต่อจากเจ้าของเดิมที่เพิ่งย้ายออกไปด้วยเงิน 1,500 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 48,000 บาท
បាទអត់មានកន្លែងដីណាទិញដោយដូចថោកដូចចឹងដូច្នេះមានតែកន្លែងហ្នឹងទេដែលយើងអាចទិញបានលុយប៉ុណ្ណឹងបើកន្លែងថ្មីសុទ្ធតែ5000 10000 10000ជាងឯនោះហើយដល់យើងអត់មានលឿងយើងមានលុយតិចតួចមានទិញកន្លែងហ្នឹងមិនបាននៅអញ្ចឹងបើអត់ពីកន្លែងហ្នឹងទេលុយ1500ហ្នឹងទិញណាបានដែរជួលនៅនោះមួយខែ30 50ហើយទាំងទឹកទាំងភ្លើងចូល70
ที่ดินผืนนี้ถูกจับจองอยู่แล้วด้วยร่างไร้ลมหายใจ ถูกเบียดแทรกด้วยคนที่ยังมีชีวิต มีทั้งที่ถูกฝังมานานจนสีสันบนป้ายคอนกรีตเหนือหลุมซีดจางและเก่าเลือนและเพิ่งที่ลงไปอยู่ไม่นาน แต่สำหรับลุงเมียนี่ยังดีกว่าการเสียเงินค่าเช่าทุกเดือนแถมด้วยการไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เจ้าของจะไม่ต่อสัญญาเช่า เมียปลูกบ้านไม้ยกพื้นมุงสังกะสีหลังเล็กๆอยู่กับภรรยาและลูกอีก2 คน ไม่กี่วันลูกคนโตที่อายุ 20 ปีก็ทนไม่ไหวขอย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ตอนนี้เหลือตัวเขาภรรยาและลูกคนเล็กวัย 18 ปี อาจเพราะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่นานแซเปอร์ภรรยาของเมียสารภาพกับเราว่ากลัวมากแต่ก็ต้องอยู่
ខ្លាចឃើញ អើយសាកសពនៅមុខចឹងឃើញភ្នោនៅមុខចឹងខ្ញុំអត់ដែលឃើញដល់ក៏ខ្លាចដែរដល់ពេលហើយក៏កាត់ចិត្តទៅយើងអត់លុយយើងអត់លុយជួលផ្ទះគេក៏កាត់ចិត្តយើងមកទិញនេះមកយើងលក់អីដីបងមីងនៅអាមេរិកហ្នឹងគាត់ជួយ
หลุมฝังศพหน้าบ้านสองสามีภรรยายังใหม่หมาด มีแค่กองดินพูนสูงขึ้นมาเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่ามีร่างไร้วิญญาณทอดกายอยู่เบื้องล่าง ทุกๆวันป้าแซเปอร์จะจุดธูปและปักบูชาไว้บนกองดิน อย่างน้อยก็บรรเทาความกลัวไปได้บ้าง แต่สำหรับนิมสุเจีย 30 ปีที่ยึดที่นี่เป็นบ้านและเปิดร้านขายของ คุ้นเคยดีแล้วกับบรรยากาศและเพื่อนบ้านที่นอนเงียบๆอยู่ในหลุม ตกลงไม่กลัวใช่ป่ะอันเนี้ย
អឺសន្មដ្ឋានអាហ្នឹងអត់ខ្លាចទេ
អត់ខ្លាច
<laughs> ทำไมอ่ะ
ធ្លាប់ហើយ
ไม่มันแกชินแล้วไม่กลัว
เคยฝันถึงคนที่อยู่ในหลุมอะ
ធ្លាប់ឮសពឃើញអ្នកដែលនៅក្នុងហ្នឹងអីអត់
អត់ដែលឃើញ
ไม่เคย
ต้องทำบุญอะไรให้ป่ะ
យើងដុតធូបចេះបានណាណាឲ្យខ្មោចថែអាសាអញ្ចឹងណានៅ សុខសប្បាយ។
เคย
นึมเล่าว่าใครที่ต้องการเข้ามาอยู่ในนี้ก็เพียงแจ้งความประสงค์และลงทะเบียนไว้กับหัวหน้าชุมชนจากนั้นก็เลือกหาที่ว่างเหมาะๆสร้างที่พักอาศัยกันเอง ทุกวันนี้สุสานแห่งนี้มีคนย้ายเข้ามาอยู่กันจนหลังคาบ้านแทบจะเกยกันรวมๆแล้วเกือบ500คน หลุมศพที่เคยมีอยู่กว่า300หลุมถูกญาติพี่น้องผู้ตายขุดร่างขึ้นไปแล้วบ้างเนื่องจากกังวลต่อการรุกล้ำของคนเป็นยังคงเหลืออยู่ประมาณ100กว่าหลุม บางคนอยู่มานานจนไม่รู้สึกกลัวอีกแล้วและหลุมศพทั้งหลายก็ถูกใช้ประโยชน์และกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตของคนที่นี่ บางบ้านเย็บเบาะผ้าขนาดพอดีวางเหนือหลุมเป็นโซฟาไว้นั่งพักผ่อน บางหลุมถูกใช้เป็นที่เก็บของบางหลุมถูกเด็กๆยึดเป็นสนามเด็กเล่น ยกเว้นหลุมที่หน้าบ้านลุงเมียและป้าแซที่ยังไร้สิ่งรบกวน เนินดินใหม่ๆนั้นยังคงมีธูปของป้าแซปักทุกวัน ในยามที่สายฝนเทกระหน่ำสิ่งเดียวที่เจ้าของบ้านวิตกกังวลคือดินที่พูนไว้ค่อยๆถลายลงมาและน้ำฝนก็ไหลซึมลงไปด้านล่าง มีความเป็นไปได้ที่ร่างที่ฝังไว้จะถูกน้ำดันจนโผล่พ้นดินขึ้นมา บึงกอกเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ชานกรุงพนมเปญเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวเมือง ที่นี่เคยมีร้านอาหารร้านขายของและบ้านพักอยู่รอบๆเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีคนอยู่อาศัยตั้งแต่ก่อนยุคเขมรแดงแล้ว ช่วงเขมรแดงครองเมืองโฉนดเอกสารสิทธิ์และบันทึกต่างๆเกี่ยวกับระบบที่ดินทั้งหมดถูกทำลายทิ้งเพื่อก่อตั้งสังคมใหม่ตามแนวทางพอพจน์ผู้นำเขมรแดง หลังจากเขมรแดงล่าถอยออกไปที่ชายแดนด้านตะวันตก จำนวนประชากรที่ลดฮวบลงไปเกือบครึ่งประเทศ ทำให้รัฐบาลในยุคนั้นหาทางกระตุ้นให้ชาวชนบทอพยพเข้ามาจับจองที่ว่างเพื่อร่วมมือกันฟื้นฟูบูรณะประเทศเป็นชุมชนน้อยใหญ่อยู่ในพนมเปญรวมถึงที่บึงกอกด้วย รอบๆบึงมีคนอาศัยอยู่กว่า 4,000 ครัวเรือนมีทั้งคนที่เคยอยู่มาเดิมและที่ย้ายมาภายหลัง ตามกฎหมายเมื่ออาศัยอยู่ครบ 5 ปีก็จะมีกรรมสิทธิ์เหนือที่ดิน แต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นทุกกรณี มีเพียง20%เท่านั้นที่มีเอกสารสิทธิ์ยืนยันความเป็นเจ้าของที่ดิน ส่วนที่เหลืออนาคตแขวนอยู่กับความไม่แน่นอน ช่วง 5 ปีที่ผ่านมาทุนต่างชาติโดยเฉพาะรายใหญ่สุดคือจีนเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมก่อสร้างและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในกัมพูชาอย่างคึกคัก รัฐบาลสนับสนุนการลงทุนด้วยการจัดหาที่ดินแปลงใหญ่มาให้สัมปทานเอกชนและบริษัทข้ามชาติ หนึ่งในพื้นที่เป้าหมายคือบึงกอก ในนามของการพัฒนาชาวบ้านถูกขอให้ย้ายออกไป ในการยกย้ายชาวบ้านออกจากพื้นที่มีการจ่ายค่าชดเชยหรือค่าเวรคืนให้หรือไม่ก็ย้ายไปอยู่ในที่พักที่จัดสร้างไว้ให้ซึ่งไม่ค่อยมีใครอยากย้ายไปเพราะไกลจากชุมชนจนไม่อาจใช้ชีวิตแบบเดิมได้ ประมาณ 2,700 ครัวเรือนรับข้อเสนอย้ายออกไปอย่างจำยอมอีกพันกว่าครอบครัวยืนยันต่อสู้เพื่อสิทธิในที่อยู่อาศัยดั้งเดิม เกิดการรวมกลุ่มกันระยะต่อมามีองค์กรพัฒนาเอกชนเข้ามาสังเกตการรายงานความเคลื่อนไหวและให้การสนับสนุน ขบวนการต่อสู้ของชาวบึงกอกจึงขยายตัวออกไปเชื่อมโยงกับกลุ่มอื่นๆที่ต่อสู้ในประเด็นเดียวกันกลายเป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่กว้างขวางขึ้น มามีหญิงชราวัย 70 ปีเป็นหนึ่งในแกนนำของขบวนการต่อสู้ครั้งนี้
មកដូចថាមកធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋមកដេញប្រជាពលរដ្ឋឲ្យចេញពីលំនៅឋានហើយឲ្យពួកគាត់ចាក់ចេញទៅវេទនាដេញគាត់យកសំណងដោយមិនសមរម្យហ្នឹងបានជាពួកគាត់អត់មានផ្ទះមានសម្បែងនៅហ្នឹងដោយសារអញ្ចឹងហើយគាត់យកមកគាត់មិនមែនថាពីមុនមកខ្ញុំនឹកឃើញថាខ្ញុំក៏មកបរិច្ចាគឲ្យគេដែរតែខ្ញុំថាបើសិនជារដ្ឋយកមកធ្វើជាសម្បត្តិរដ្ឋខ្ញុំបរិច្ចាគឲ្យតែរដ្ឋរឹបអូសពីប្រជាពលរដ្ឋយកទៅឲ្យក្រុមហ៊ុនណាក់មានលុយណាក់មាន។
ยายมามีเคยถูกทำร้ายร่างกาย ถูกจับขังคุก3 เดือนเพราะการเป็นแกนนำ ขบวนการบึงกอกยึดแนวทางสันติวิธีในการต่อสู้ แกนนำและกลุ่มผู้ประท้วงส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง เป็นกลยุทธ์ที่ต้องการลดความรุนแรงจากการปราบปราม แต่ถึงจะเป็นผู้หญิงหลายคนก็ถูกทำร้ายและถูกจับกุมรวมถึงยายมามีด้วย หลังโก่งงอ ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมขาวโพลนทั้งหัว ฟันฟางอยู่ไม่ครบ แต่ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจถึง4 คน ช่วยกันหามยายออกไปจากหน้าขบวนประท้วง รูปแบบที่หลากหลาย การยึดแนวทางสันติและความเหนียวแน่นของขบวนการต่อสู้เพื่อที่อยู่อาศัยของชาวบึงกอก ได้รับความสนใจไปถึงประเทศทางตะวันตกทั้งยุโรปและอเมริกา หลังจากต่อสู้อย่างต่อเนื่องร่วม10 ปี ในที่สุดชาวบึงกอกบางส่วนก็ได้รับสิทธิในการอยู่อาศัยกลับคืนมา มีการรังวัดที่ดินประมาณ 260 ไร่ เพื่อจัดสรรและออกเอกสารให้ชาวบ้านครอบครอง
ខ្ញុំបានប្លង់កម្មសិទ្ធិខ្ញុំសប្បាយចិត្តតែដល់ពេលកាលសប្បាយចិត្តក៏វាសប្បាយមួយយ៉ាងទៅដូចកើតទុក្ខមួយយ៉ាងចឹងទៅគេយើងបានប្លង់មកហើយយើងអត់មានផ្ទះនៅគេដេញយើងមកឲ្យយកដីទាំងហ្នឹងយើងធ្វើផ្ទះគេមកចាប់ខ្ញុំអស់មួយសាណាខ្ញុំពងអាសាងសង់ផ្ទះចឹងគេមកចាប់អីវ៉ាន់ខ្ញុំចាប់អីវ៉ាន់យើងឲ្យយកអស់លីងមួយសា
ยายมามีและชาวบ้านบางส่วนได้รับโฉนดถูกกฎหมายหลังต่อสู้อยู่นาน แต่อีกนับพันครอบครัวต้องอพยพโยกย้ายไปอยู่ที่อื่น นี่คือบึงกอกในวันนี้ รอบบ้านของหญิงชราแทบทุกตารางนิ้ว เต็มไปด้วยการก่อสร้างอาคารทันสมัยและตึกสูงใหญ่
បាន
ป้ายโฆษณาชวนฝันถึงเมืองหรูหราแห่งอนาคต
ដល់ពេល អាជ្ញាធរ គេបាន ដោះស្រាយឲ្យដីពួកគាត់ដេញ កន្លែងនេះ ឡាន
นอกจากชาวบ้านบึงกอก ข้อมูลจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระบุว่าในช่วงปี 2000 ถึง 2014 มีชาวกัมพูชากว่า 700,000 คนประสบชะตากรรมเช่นเดียวกัน เรื่องการจัดการและครอบครองที่ดินเป็นประเด็นขัดแย้งในกัมพูชามานานแล้ว แต่ปะทุรุนแรงขึ้นมากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา พร้อมๆกับความมั่งคั่งที่กระจุกอยู่ด้านบน ทุนจากจีนและโครงการก่อสร้างต่างๆ ที่เบ่งบานราวดอกเห็ดหน้าฝนไปทั่วกรุงพนมเปญ อีกไม่นานเส้นขอบฟ้าของกรุงพนมเปญก็จะเปลี่ยนจากเครนระเกะระกะเป็นตึกสูง แต่ชีวิตของคนที่อยู่ข้างล่างยากที่จะเปลี่ยนด้วย อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ7% ต่อเนื่องกัน 5 ปี เร็วเป็นอันดับที่ 6 ของโลก แต่กัมพูชาก็ยังคงประสบปัญหาความยากจนและการกระจายรายได้ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ท่ามกลางตึกสูงสวยงามทั้งที่เสร็จเรียบร้อยแล้วและที่กำลังก่อสร้าง ชาวกัมพูชาจำนวนมากยังคงประสบปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย สิ่งก่อสร้างใหม่ๆ ห้องชุดที่สวยงาม บ้านโทรมๆในสุสาน ชาวบ้านที่ถูกไล่ที่ เป็นภาพที่ขัดแย้งและแตกต่างกันสุดขั้ว เบื้องหลังการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ความมั่งคั่งกระจุกอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆ บนขบวนรถที่เรียกว่าการพัฒนา มีคนยากจนมากมายถูกเขี่ยออกไปพ้นทาง